สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกมมือถือนะครับที่เป็นระบบ Play to Earn แล้วสามารถหารายได้ได้นะครับ วันนี้เปิดตัวแล้ววันแรกนะครับ มีชื่อเกมว่าเกม Dragon Raja Origin On Zemit นะครับ On Zemit คือกระเป๋าของเกมเขานะครับ อาจจะมีชื่อคล้ายๆกับ VMix แต่ไม่ใช่นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลักๆนะครับ เนื้อปัญหาหลักเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับการ earn นะครับ เรื่องราคาเหรียญนะแล้ววิธีการหาเหรียญนะครับ แล้วก็วิธีการสมัครกระเป๋าของZipmeter นะครับผม Cmeter นะครับ โอเค เราจะมาเรื่องเกี่ยวกับการสมัครเกมนี้ก่อนนะครับ iOS เล่นไม่ได้นะครับผมApple เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะ แต่ส่วน Android สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ใครที่ใช้โปรแกรมจำลองในคอมให้ทุกคนมาที่หน้าลิงก์เว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ให้ทุกคนดาวน์โหลด APK ดาวน์โหลดข้างบนนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเอาโปรแกรมที่โหลดเสร็จนะแล้วก็ลากเข้าไปได้เลยนะครับ โปรแกรมจำลองของเราที่เราใช้นั่นแหละนะ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำการสมัครได้เลย นี่เวลาเราโหลดเสร็จแล้ว สมมติผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ ลากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราสมัคร ID เกมได้เลยนะครับ ไอเรื่องการสมัครผมจะไม่เจาะรายละเอียดนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของทุกคนอยู่แล้วที่เล่นเกมมันต้องสมัครเป็นนะฮะ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ หรือจะสมัครตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสมัครผ่านในที่ผมบอกอะพอเราโหลดเกมเสร็จมันก็มีให้สมัครนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสมัครเรื่องกระเป๋าต่อนะครับ กระเป๋าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ให้หน้าเว็บไซต์นี้ครับ คือเว็บไซต์ Cmeter Market หน้านี้นะครับจะมีให้ sign up นะครับ หรือว่าติดตั้งค่าสร้างกระเป๋า wallet ของเราขึ้นมานะครับ เป็นกระเป๋าของ Zemit นะ เนี่ยจะอยู่ขวามือบริเวณขวามือเนี่ย วิธีการสมัครมันจะมีความคล้ายๆกับC2X MetaMask นะครับ คล้ายกันเลยนะครับทุกคนมันคือพื้นฐานเราทุกคนน่าจะเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่เป็นจริงๆลอง จริงๆมันเป็นอยู่แล้ว มันไม่ยากนะครับ ถ้าไม่เป็นก็ลองสอบถามดูแล้วกันในข้อความเนาะ พอเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนจะสมัครเนี่ย ผมจำได้ว่ามันจะมีให้เราลงตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าK-Card นะครับผม เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นกระเป๋าลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราติดตั้งอะไรเสร็จดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋า wallet ของเรา รหัสกระเป๋า wallet ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วหน้า Cmeter Market นะเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าเราทำการสมัครเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเชื่อมกระเป๋าให้เราเลยนะครับ เราจะมีรหัส wallet ของเรานะครับ เป็น DRO คือ DRO คือเหรียญของเกมนะครับนะ มันจะมีกระเป๋า DRO ของเรา แล้วก็กระเป๋า CMIX นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเอามาใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็จะมีหน้าต่างนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อทำการ swap เหรียญนะครับ เอาง่ายคือธุรกรรมทั้งหมดของเราจะอยู่ในนี้แหละนะครับ เวลาเราได้เหรียญได้อะไรมานะครับทำการแลกเปลี่ยนเหรียญ swap อะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย โอเค เราไปดูเกมกันดีกว่า อันนี้ผมเล่น Wizard นะครับ ผมเล่น Wizard นะครับผมขอทำการเชื่อมต่อไปมันจะมี3อาชีพทุกคนลองเลือกดูนะนักดาบนักธนู Wizard 3ตัวเท่านั้นนะครับ อยู่ที่การชอบอยู่ที่คนชอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้มาสอนการเล่นเกมนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญล้วนๆเลยนะครับมาดูเกมนี้นะครับถ้าผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยผม เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับเพราะเกมเพิ่งเปิดวันนี้เนาะผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับเรื่องกิจกรรม quest daily ต่างๆเนี่ย เราจะไม่ได้เหรียญนะ เหรียญของเกมคือเหรียญอะไรนะครับมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะครับแป๊บหนึ่ง ขออภัยเข้ามาในเกมถูกละ นี่เข้ามาที่ NFT ตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นนะ เหรียญ DP นะครับคือแต้มในเกมนะครับเอาง่ายคือเหรียญในเกมแล้วกันนะครับที่เราจะหามาได้นะครับเราจะต้องใช้ 1,835 เหรียญหรือแต้มเนี่ย ถลุงออกมาเป็น1โทเค็นนะครับ1โทเค็นคือ1 DRO นะครับผมก็คือเหรียญ DRO นะ1เหรียญนะครับแล้วเราจะถลุงออกมาได้เป็นเงินกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาคำนวณกันอีกทีนึงแต่เหรียญแต่เจ้าแต้ม DP เนี่ยเราจะหาได้จากไหนนะครับตอนนี้เบื้องต้นนะผมหาได้จากแค่ในนี้เท่านั้นนะครับ dungeon นะครับก็คือ dungeon เดี๋ยวผมจะให้ดู เบื้องต้นนะครับ มันอยู่ใน dungeon DP นะครับทุกคนนี่ dungeon DP นะอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะเพราะผมเลเวลก็ยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องเลเวลเท่าไหร่เนี่ย <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับรู้สึกว่าจะเลเวล50นะถึงจะลงได้ นะ น่าจะประมาณ50นะครับเมื่อกี้ผมก็คลิกคลิกไปคลิกมา อ่ะเอาเป็นว่าประมาณ50แล้วกันทำไมผมคลิกไม่ได้วะ อ๋อทุกคน DP level 30เหรอ นี่ไง อ่ะเอาประมาณนี้กันเนี่ยเลเวล30นะครับชานเมืองทุกคนผมพูดผิดเนี่ยประมาณเลเวล30เนี่ยทุกคนจะสามารถลงมา เก็บได้นะครับวันละ1ชั่วโมง2รอบก็ตีซะได้2ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าจะลงครบ3ชั่วโมงเราอาจจะต้องใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าจำนวนที่จะได้เท่าไหร่ยังไม่รู้วันนี้ผมรีบมาบอกข่าวไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับเนี่ยผมก็หาได้แค่นี้จริงๆอาจจะมีทางอื่นด้วยแต่ผมยังไม่ทราบหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครรู้ก็บอกได้เลยนะผมหาได้แค่ทางเดียวจริงๆโอเคนะครับมาดูเรื่องเกี่ยวกับราคากัน นี่นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมแจ้งไปแล้วนะครับ 1,800 แต้มเราจะได้1 DRO นะครับ1 DRO คือ1เหรียญนะครับโอเคพอเราได้1ถลุงมาเสร็จแล้วนะครับเหรียญก็จะเข้ากระเป๋าของเรามานะครับจำนวน1เหรียญใช่ไหมครับ DRO นะฮะแล้วมาดูครับ DRO เนี่ยเราจะต้องทำการ swap ให้เป็น Zemit สีฟ้านะครับผมอารมณ์เหมือนกับเป็นถลุงเป็น VMix แดงอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเข้าใจกันนะโอเคถลุงจาก DRO นะครับถลุงเป็น Zemit นะครับสีฟ้านะครับผมเราจะได้แค่ 0.04 เท่านั้น นะ สรุปแล้วผมจะต้องทำให้ได้ 25 DRO นะครับผม 25 DRO 25 คูณ 0.04 นะครับ คุณจะได้ 1 เหรียญนะครับ เห็นไหม 1 เหรียญถ้วนเลย คุณจะต้องหาให้ได้ 25 DRO DRO ถูกแล้วนะครับ คุณต้องหาได้ 25 เสร็จแล้วนะครับ พอคุณได้เป็น VMix Zemit สีฟ้านะครับผม ให้คุณใส่ Zemit สีฟ้า ให้คุณทำการ swap เปลี่ยนให้เป็น Zemit สีแดงอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเอาไปแลกเปลี่ยนเหรียญ K นะครับผม พอเราได้เหรียญ Zemit แดงมาแล้วนะครับผมจำนวน 1 เหรียญนะครับฟังไว้นะ เราได้ Zemit แดง 1 เหรียญเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ ทำการ swap เหรียญนะครับ ใน K Swap นะครับ ก็คือใช้กระเป๋าของเราเนี่ยแหละเชื่อมเลยนะครับ กระเป๋า K Card นั่นแหละครับผมนะ เสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูผมก็ลองทดสอบดูราคานะครับว่า 1 เหรียญ Zemit เราจะได้ 1.6 1.6K นะครับผม 1.6K เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1K ตีสัก10 บาทนะครับผม ผมจะปัดเศษไปเลยนะครับ มันนิดเดียวนะ 10 บาทนะ ผมจะคำนวณให้ 10 คูณ 1.6 ครับ 16 บาทนะครับ คุณจะได้ 16 บาทเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าแต้ม DP เนี่ย มันได้เยอะขนาดไหนในการลงแต่ละครั้งนะครับ ต่อวันนะครับผม แต่ถ้าผมก็คิดว่ามันคงไม่ได้เป็นมหาศาลมากขนาดนั้นนะครับผมก็คิดว่าเกมนี้น่าจะ อารมณ์เหมือนกับว่า ต้องขยันกันอีกแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่หารายได้ได้อีกทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องขยันนะครับ ประมาณนั้น นะ ก็ประมาณนี้ผมก็มาพูดคร่าวๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญให้ทุกคนทราบเป็นที่เรียบร้อยก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอลองเล่นไปสักพักก่อนนะครับ แล้ว พอได้ข้อมูลเกี่ยวกับการหารายได้ของเกมนี้นะครับ แล้วเอาให้ผมได้แบบได้ชัวร์ๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกทีนึงนะครับ ว่าเกมนี้ มันคุ้มค่ากับเวลาไหมนะครับ ส่วนเรื่องเกมการเล่นเกม เดี๋ยวผมจะไม่พูดนะครับ เกมนี้ทุกคนน่าจะฝึกกันเองได้นะ ผมจะเอาเรื่องหลักๆก่อน เดี๋ยวไอ้เรื่องเนื้อหาเกมยังไงเล่นยังไง ถ้ามันเป็นจุดที่สำคัญเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปบอกอีกทีนึง โอเคแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะ ก็ คลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ